ฮัลโหลตอนนี้อยู่ที่ ประตูชัยนะครับผมของประเทศลาวนะครับสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้อยู่กลางคืนนะครับ เนี่ยคนเยอะนะครับประตูชัยนะครับผมดูซิครับ โอ้โห
ว้าวสวยมากเลยอ่ะ
ดูคนเยอะมากเลยนะครับ อย่างเงี้ย <laughs> แต่คนเยอะอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ยคนเยอะ
ดูดิ ส่วนใหญ่เขามีแต่นี่นะคนไทยกับ คนลาวนะ เขามาเที่ยวกันไง เพราะว่าแดดไม่ร้อนแล้วไงวันนี้
ขาย ของเล่น
ขายของเด็กเล่นนะ
โอ้ยสวยมากเลยอยากถ่ายรูปอ่ะ
โอ้ นี่ไงตรงเนี้ย เขาไม่ปล่อยน้ำไง
อันนี้เป็นน้ำพุนะคะ
น้ำพุไงไม่ได้ปล่อยไง
แต่ตอนนี้คือเขายังไม่ได้ เปิด
ใช่ครับ โอ้โหดู
ไม่รู้ว่าเขาเปิดกี่โมงเนาะ
เจ้าของรูปเขาบอกว่าน่าจะประมาณก็ น่าจะทุ่มนึงประมาณนี้ไง
กลางคืนมันจะมีแสงแล้วก็สวยนะ
ถูกต้องครับไปเราไปดูใกล้ๆกัน อันนี้ของเขาบอกรัฐบาล ทำเนียบข่าวเขาเรียกอะไรไม่รู้รัฐบาลอะไรสักอย่าง สวยไหม
สวยสวย
นี่ไง
โอ้ยสถานที่สวยงามมาก
มันต้องสวยอยู่แล้วแหละ
โอ้เดี๋ยวต้องถ่ายรูปสักสองสามภาพ
แน่ ไป โอ้ดูใกล้ๆนี่มันอลังการนะใหญ่เลยนะเนี่ย ดูสิ เราต้องเข้าไปข้างในกันเนาะไป let's go โอ้ อะไรเนี่ย คล้ายๆเหมือนเราตอนนี้อยู่ที่ฝรั่งเศสอะ ไม่ใช่ฝรั่งเศสนะอันนี้คือประเทศลาวนะ ประตูชัย
ประดูชัยเหรอ
ประตูชัยเวียงจันทน์นะฮะใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้โห
สวย
สวยสวยจริงนะเนี่ย ใครจะมาเวียงจันทน์เขามาเที่ยวที่นี่นะถ่ายรูปแบบว่ามันสวยมากเลยนะ โอ้โหสวยจริงๆอะ มาไกลเร็ว โอ้โห ดูดิข้างบนอะ โอ้โห
ก็จะมีขายพระ
ดูสิ
หมวก
เขาใส่หมวกกัน
เสื้อผ้านะคะ
ดูข้างบนอะ
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ
เห็นไหม โอ้ เขาสร้างไว้สวยจริงๆนะเนี่ย น่าจะประมาณตื่นกี่ชั้นได้เนี่ย
โอ้สูงมาก
น่าจะ8 ชั้น 9 ชั้นเนาะ ตื่นน่าจะประมาณนี้ผมว่า
อืม
โอ้โห ของ ขายของมาเยอะนะเนี่ย แต่ตอนนี้เรามาตอนนี้6 โมงแล้วนะแต่อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ
อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
อันนี้คือข้างหน้าหรือข้างหลังอะ
อันนี้จะเรียกว่าข้างหลัง
น่าจะข้างหลังเนาะ
ฝั่งนู้นเป็นข้างหน้า
ฝั่งนู้นมันข้างหน้า
เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะคนเข้าฝั่งนู้นไง
โอ้โห ใครจะมาเที่ยวก็เที่ยวที่เวียงจันทน์ได้นะ สวยจริงๆนะ สุดยอดน้ำพุมาเปิดแล้วนะครับดูข้างหลัง โอ้โห สวยจริงๆเลยนะครับ ดูเขาถ่ายรูปกันเยอะเลย ดูสิครับ อยู่ข้างหลังก็ประตูชัยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ ดู ครับ คนเยอะเลยอะ แค่นี้แหละนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ